อยากให้
ยิ้มดูยายมะลิเอ้ย
ดวงอาทิตย์ อยากให้ดวงจันทร์ อยากให้ดาวต่างๆมองเห็นเรา ว่าเรากำลัง ร่วมใจกันทำบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ ครั้งหนึ่งในชีวิต โปรดแน่วแน่นะครับ กำหนดจิตใจตัวเองให้แน่วแน่นะครับ กำหนดจิตใจตัวเองให้แน่วแน่ ในการทำครั้งนี้ทำด้วยพลังกาย ทำด้วยพลังใจ ทำด้วยจิตด้วยเองนะครับ ทำด้วยจิตด้วยใจจริงๆนะครับ ครับ ครับ ตอนนี้สาวของพ่อสนั่นจันทวงศ์นะครับก็ นอกจากจะมาร่วมงานแล้วนะครับคุณพ่อทำถนนเข้ามาก็ดีใจ บูชาผ้าไตรตรงนี้เอาเงินลงไปเลยนะครับ ขอคุณครูคณะคุณครูโรงเรียนบ้านหัวขัว ให้นักเรียนมาช่วยงานก็นับว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับ รอบที่สองแล้วนะครับ รอบที่สามพระคุณเจ้าจะไปที่อาสน์ เมื่อไปที่อาสน์แล้ว ท่านอย่าท้อแท้นะครับท่านยังไม่ทันเพื่อนก็ให้ครบจริงๆนะครับ ให้ครบจริงๆ พระคุณเจ้าที่ นำพาก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ เดินรอบอุโบสถหลังนี้นี่ไม่รู้กี่ร้อยรอบกี่พันรอบนะครับเท่ากับเดินไปกรุงเทพนั่นแหละผมว่านะครับดูความเรียบร้อยดูความ เป็นสง่าดูอะไรทุกอย่างนะครับกว่ามาถึงตรงนี้
นี่คนมีโชค20 บาทก็ได้พัดลม แสดงว่าคณะคุณหมอนั่นเอง แหมหมอมาแล้วคณะกรรมการนี่หายปวดท้องปวดหัวเลยหายวินเลย <laughs> แหม นี่สงสัยกลัว หลวงพ่อเจือนี่ก็หายปวดท้องเลย ก็จะมา
รถกู้ชีพกู้ภัยของเมธาอุดร นะครับ ขบวนที่ แห่ผ้าไตรนะครับยาวมากนะครับนำ
ถ่ายแล้วลงเฟซ